สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชิลกับ Rich นะคะ วันนี้นะคะชิลก็จะมาโหมด Home Chill นะคะ อยู่บ้านนะคะ เพราะว่าช่วงนี้กักตัวโควิดนะคะทุกคน แล้วก็เนื่องจากว่านะคะห้องของชิลนะคะ จะเป็นพื้นแบบนี้พื้นไม้ลามิเนตนะคะ ซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วว่าพื้นไม้ลามิเนตส่วนใหญ่อะค่ะจะใช้น้ำถูไม่ได้เนาะเพราะว่าตัวพื้นของเขาอะค่ะมันจะเปียกไม่ได้มันแล้วก็ตัวลามิเนตมันจะบวมออกมา ถ้าเกิดว่าเราใช้ผ้าถู ชุบน้ำเยอะๆอะค่ะตัวลามิเนตเขาก็จะบวมออกมา ซึ่งอายุการใช้งานของลามิเนตมันก็จะอายุน้อยลง แล้วทีนี้ชิวก็เลยไปเห็นในเว็บนะคะของ 3M สก๊อตช์ไบรต์นะคะ เขาขายตัวนี้เป็นไม้ม็อบนะคะ ที่จะเป็นข้างล่างเนี่ยเขาจะเป็นตัวยางแบบ ยางนิ่มๆเลย แล้วก็มีตัวบวกบวกบวก ซึ่งอันนี้เขาบอกว่าจะช่วยในการยึดจับแล้วก็ดูดฝุ่นได้ดี ในการถูแล้วก็กวาดพื้นนะคะ แล้วก็ชิวซื้อเนี่ยราคาจะอยู่ประมาณ 200-300 นะคะ แต่ว่าช่วงที่ชิวซื้อนะคะ จะเป็นช่วง flash sale เดี๋ยวชิวแปะราคาไว้ให้ใน SHOPEE นะคะ ซึ่งเขาก็จะแถมอันนี้มา 5 แผ่น แต่ว่าแต่ก่อนเดิมอะเมื่อก่อนชิวมีอันนี้อยู่แล้ว ชิวเอาไว้เช็ดเหมือนเป็นผ้าเช็ดทำความสะอาดนะคะ ทำความสะอาดพวกเคาน์เตอร์ครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้แล้วทิ้งเนาะ ซึ่งมันจะเป็นเหมือนแผ่นไฟฟ้าสถิตค่ะทุกคน เป็นแผ่นแบบนี้ จะเป็นผ้าที่ใช้กักเก็บฝุ่นแล้วก็เส้นผมได้ดีเลยค่ะ ซึ่งจะมีทั้งแบบเปียกแล้วก็แบบแห้งนะคะ ก็ถ้าใครจะใช้แทนไม้กวาดก็ใช้แบบแห้ง ถ้าใครใช้ถูพื้นเลยทีเดียวจบๆ ก็ใช้แบบเปียกได้เลยค่ะ อันนี้คือชิวซื้อมาเป็นแบบแห้ง เนื่องจากว่าจะใช้เพื่อเช็ดแบบอย่างอื่นด้วยนะคะ ที่มันสกปรกมากๆ เราใช้แล้วเราก็ทิ้งเลย โอเค เดี๋ยวเรามาสาธิตให้ดูนะคะ เราก็ใส่อันนี้เข้าไป เราก็ใส่อันนี้เข้าไปเลย แบบนี้ สี่มุมนะคะ ใส่เข้าไปเลย โอเค แล้วก็ใส่ทั้งสี่ด้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวชูทุบให้ดูเลย ซึ่งปกตินะคะ ผู้หญิงเราเนาะก็จะมีพวกเส้นผม ต่างๆนะคะ ถูไปเลย ถูจริงๆนะคะเนี่ย ถูในห้อง อันนี้ชิวถูแบบ ให้ดูแบบทั่วๆกันนะ แบบถูผ่านๆไม่ได้ใช้แรงกดอะไรมาก เนื่องจากว่าอีกมือนึงถือกล้อง อีกมือนึงถือไม้ถูนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน ว้าว เรามาดูกันสิ โอ้ โอเคเลยนะทุกคน ดูดฝุ่นออกมาแบบได้เยอะเลย นี่เมื่อกี้ชิวแบบไม่ได้กด ถ้าชิวกดอ่ะ มันจะ น่าจะติดออกมาเยอะเลย มันจะเป็นแบบพวกฝุ่น ผงเส้นผมต่างๆ แทนการกวาดห้องได้เลยค่ะ ปกติคือชิวจะใช้ที่ดูดฝุ่น ใช่ ในการดูดฝุ่นที่ห้องค่ะ แต่ช่วงนี้เนาะ เราก็ไม่อยากเปิดเครื่องดูดฝุ่นบ่อย โอเค โห ฝุ่นติดเยอะเลยอ่ะ ดีนะ ถ้าเป็นแบบน้ำก็คือนั่นเลย พื้นก็สะอาดเลยนะคะทุกคน พื้นก็เมื่อกี้แบบเหมือนที่มีฝุ่นตรงเนี้ย เราก็ถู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  พื้นก็ดูสะอาดเลยนะคะ โอเคเลย โอเคนะคะ ทุกคนไม้นี้ แทนการกวาดห้องได้เลย สก๊อตช์ไบรต์ Easy นะคะ ก็เดี๋ยวชิวแปะลิงก์ไว้ตรงนี้นะคะ ไว้สำหรับถ้าใครอยากที่จะไปซื้อตามมาใช้นะคะ ก็ แนะนำได้เลยช่วงโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ใน SHOPEE ชิวก็ซื้อมาได้ราคาถูกเลย โอเคค่ะ วันนี้ช่วง Home Chill นะคะ ก็ขอตัวปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ และเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ